ค่ะสวัสดีค่ะจากสวนอุ่นใจนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนนะคะ คนหนึ่งนะคะ ที่เขาสอบถามเข้ามานะ เกี่ยวกับเรื่องของเขามีอาการเป็นโรคหอบหืดนะคะ ก็เลย ถามมาว่าจะทานสมุนไพรชนิดไหน ก็เลยแนะนำหนุมานประสานกายไปนะคะ พอดีพอเขารับประทานไปได้สักระยะหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะทำไมอาการไม่เห็นจะดีขึ้นเลยนะคะ ก็เลยให้ถ่ายรูปต้นหนุมานประสานกายเข้ามาให้ดูนะคะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วต้นนั้นน่ะไม่ใช่ต้นหนุมานประสานกายนะคะ มันจะมีต้นอีกชนิดหนึ่งเลย ชื่อว่าหนวดปลาหมึกนะคะ หน้าตาคล้ายๆกับต้นหนุมานประสานกายเป๊ะเลย วันนี้ก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าต้นสองต้นนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ นี่ อันนี้ต้นหนวดปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึกเนี่ยเขาเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมในการประดับบ้านด้วย เพราะมีทรงพุ่มที่สวยงาม ลักษณะทรงพุ่มกับหนุมานเนี่ยเหมือนกันเด๊ะนะคะ ลักษณะ
เดี๋ยวแยกก่อนเดี๋ยวแยกก่อน
แยกก่อน อันนี้ต้นหนวดปลาหมึกนะ
จริงๆมันจะมีสีเขียวนะแต่ว่าที่เราเลือกปลูกด่างเนี่ยเพื่อจะป้องกันการสับสน
ค่ะ
เองเหมือนกัน
เพราะว่ามันเหมือนกันมากนะคะ
นะ ใช่อันนี้ต้นหนุมานนะครับแป๊บหนึ่งนี่
นะ คือต้นหนวดปลาหมึกเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวนะ ก็คือจะลักษณะคล้ายๆกับต้นหนุมานมากนะคะ มี
เดะ
เด๊ะๆเลย มีความแตกต่างกันอยู่ ที่หลักๆนะคะ ก็คือลักษณะของใบ
เดี๋ยววางก่อน
นะ คือใบของต้นหนวดปลาหมึกเนี่ย ถ้าเทียบกับใบของหนุมานแล้วเนี่ยให้ดู นะ ก็คือใบของหนวดปลาหมึกอ่ะจะกลมและป้อมกว่านะคะ ส่วนใบหนุมานอ่ะจะมีเรียว มีความเรียวแหลมนะคะ กว่า
จะออกแหลมนะออกแหลม
แหลมๆนะ
เรียวๆแหลมๆนะฮะแต่ว่าใบหนวดปลาหมึกเนี่ยก็คือจะกลมๆป้อมๆมากกว่า
ค่ะ กลมๆป้อมๆ
ครับ
บางคนถามว่าถ้านับจำนวนใบจะดูได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะบางทีจำนวนใบก็ใกล้เคียงกันมากนะคะ ประมาณแบบ7 8 9 ใบประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามีลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆลองชิมดูนะ ถ้ามันเป็นต้นหนวดปลาหมึกเนี่ย ชิมแล้วรสชาติจะออกมันๆนะ มันจืดนะ แต่ถ้าเป็นหนุมานของแท้เนี่ย ถ้าเราชิมใบจะรู้สึกเลยว่ารสชาติขม นะ ก็คือเพราะเขามีฤทธิ์ในการสรรพคุณในเรื่องของการแก้ไอ แก้เจ็บคอ แก้หอบหืดได้นะคะ เขาก็จะมีฤทธิ์ขม
ก็ให้ดูสองอย่าง
ดูสองอย่าง
คือลักษณะใบ
ใบก่อน
ก่อนนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ชิมเลย
ค่ะ
ชิมได้นะฮะชิมแล้วเราก็ บ้วนทิ้ง
ชิมแล้วก็บ้วนทิ้งเอากากทิ้งนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นยาอยู่แล้ว ถ้าทานไม่เยอะไม่เป็นไรนะ ชิมได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสองต้นที่มีลักษณะที่มันใกล้เคียงกัน แต่สรรพคุณทางยาแตกต่างกันมากนะคะ ถ้าเราเลือกใช้สมุนไพรผิด หมายถึงว่าหยิบต้นผิดมา แล้วก็ไม่สามารถรักษาตามอาการได้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากคลิปสมุนไพรดีๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกด Subscribe ช่องด้วย บ๊ายบาย